ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเจอกันเป็นประจำแบบนี้ท่านผู้ชมตอบตัวเองได้เลยครับสิ่งที่มีความสุขที่สุดสิ่งหนึ่งในชีวิตคือเรื่องของการรับประทาน
ใช่ใช่
ถูกต้อง
ที่สุดนะฮะ
ใช่
You are what you eat นะครับคุณกินอะไรคุณได้อย่างนั้น
ครับ
You are what you love คุณรักอะไรคุณได้อย่างนั้น
You are what you love
You are what you love. What does it mean? I don't understand. You are what you love หมายความว่า if
เป็นไง อันนี้เรียกว่าสตัน
I love สมมติว่า if I love chicken, I gonna be a chicken, something like that.
เอายากเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ถ้าภาษาอังกฤษไม่ดี ถ้าไม่รู้เรื่องอย่าพูด
ครับ
ให้คนที่เขารู้เรื่อง
นี่ เชิญนะ
First
For the first time, the
โอเค yes, I want.
first time, yes, some salad like thing, okay,
โอเค yes โอเค
okay.
นี่นี่นี่
นี่พูดอย่างนี้
นี่นี่นี่แกพูดต่อเหอะแกเราไม่ต้องพูด
ทำไมอะครับ
อ่านจดหมายเถอะ
อ่า
It's the have Sam Cam five เซเด have four
สวัสดีค่ะ
ไอ้คือคอนฟอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนไทย ดิฉัน
ไอ้กระฟูสเนล
ไม่ใช่ดิ สวัสดีค่ะ ดิฉันเพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปค่ะ
อุ้ยตายแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ
ว้าวขอแสดงความเสียใจ
เขาจากไปด้วยวัยเพียง 40 ต้นๆค่ะ
อู้น้อยนะน้อยน้อยน้อย
โอ้ตายยังเด็กอยู่เลย
ก่อนตายเนี่ยเราคุยกันทุกอย่างอย่างเปิดอกเลยค่ะ
ครับ
ดิฉันไม่อยากให้เขาจากไปแบบไม่มีอะไรค้างคาใจ
ให้สบายหน่อย
คือ ให้สบายใจ ดิฉันก็ร้องไห้ ที่รักคะ ถามจริงๆ คุณเคยนอกใจฉันไหม
อ๋อ
สามีฉันก็ไอ
เดี๋ยวตกลงจะให้สามีไปอย่างสบายหรือว่าตัวเองจะได้สบายใจกันแน่
เอาตาย ตายสบายหรือตายลำบาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันต้องเคลียร์ทั้งสองฝ่าย
อ๋อเคลียร์เคลียร์เคลียร์
อ๋อเคลียร์
สามีก็ไอ
โอ๊ยนี่ก็ไกลแล้วนั่นน่ะ
20 กว่าปีที่เราอยู่ด้วยกันมา ผมไม่เคยนอกใจคุณเลยแม้แต่ครั้ง
โอ้โ
โอ
เดียว
ห้
ผมรักคุณจริงๆนะ <coughs> ดิฉันก็บีบมือของผัวของฉัน
เออบีบสามีเออ
แน่นเลย ฉันก็พูดกับเขาว่าฉันคิดไม่ผิด ที่รักคุณ ฉันเลือกคุณเป็นสามี
ซึ้ง
ฉันนี่โชคดีที่สุดในโลก สามีก็บอกว่า
โอ้ไออีกไออีก
<coughs> แต่ผมข้องใจมานาน เรื่องลูกชายทั้ง4 คนของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณ ดิฉันก็บอกพูดมาเลยค่ะ ถามมาเลยค่ะ ฉันตอบคุณทุกอย่าง ถามจริงๆเถอะ ลูกชายเรา3 คนแรกมันหน้าตาดีมากเลย แต่ทำไมไอ้คนสุดท้องเนี่ย มันขี้ริ้วขี้เหร่ผิดพี่น้อง ตอบพี่มาตรงๆนะ
เอาละ
น้องลูกคนที่4เนี่ย ลูกพี่ไหม พี่จะได้ตายตาหลับ ดิฉันก็โผล่เข้ากอดสามีแล้วก็บอกว่าน้องสาบานได้เลยค่ะ
เออ
ให้น้องออกไปนี่รถคว่ำตายรถชนตายให้เป็นอะไรก็ได้ น้องสาบานได้ว่าลูกคนที่สี่คือลูกของเราจริงๆค่ะ
โอ
เออ
้
เขา
สบายใจ
โล่งโล่ง
มองตาดิฉันแล้วเขาก็ยิ้ม และเขาก็จากไปอย่างสงบ
เออ
ดิฉันยังบอกตัวเองเลยว่าฉันโชคดีมากเลย
เออ
ที่สามีเนี่ยถามถึงลูกคนเล็ก เขาไม่ถามถึง3 คนแรก
เฮ้ย
เอ้ย
สามีไม่รู้เรื่องเลย
สาวคนแรกที่หน้าตาดีอ่ะ
โอ้ อ๋อแสดงว่าไอ้ลูกคนที่สี่ที่หน้าตาที่มันหน้าตาขี้เหร่คือขี้เหร่เหมือนแกนั่นแหละเออใช่ไหมแต่สามคนแรก
ก็ลูกเขาแหละ ก็ลูกคนข้างบ้าน
โอ้ย
ชอบมีทีเลย
แล้วถามอะไรมาอีกอยากจะรู้เรื่องอะไรพอสามีตายไปแล้ว
นั่นแหละเขาบอกว่า เขาออกกำลังกายหลังจากออกกำลังกาย
อ๋อกำลังกาย
หลังจากออกกำลังกายแล้วควรจะกินอะไรที่เป็นประโยชน์
อ๋อ คืออย่างนี้ เราเคยเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร
นานไปแล้ว
ครับ
ก่อนออกกำลังกายแต่นี่พอหลังออกกำลังกายต้องทานอาหารหรือเปล่าบางท่านบอกออกกำลังกายไปแล้วไม่ทานอาหารดีกว่า
เฮ้ยไม่
ครับ
เราจะได้ลดไงเราจะได้ลดจะ
ได้
จะได้แบบไขมัน
ได้ผอมจะได้โน่นนี่จะได้เชฟ
ดีอกดีใจวิ่งมาชั่วโมงหนึ่งไม่เอาไม่กินไม่กิน
ใช่ไม่เอาไม่กินอะไรเลย ผิดนะครับ
ผิด
โอ้ผิด
ถ้าจะให้ถูกต้องยังไงฟังคุณณวัฒน์ครับ
นี่ไง
มาหามาเรียบร้อยการรับประทานอาหารหลังการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องเ
อ๋อ
ครับ
พราะช่วยในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อความสดชื่นในร่างกายต่างๆเสริมสร้างภูมิคุ้มกันครับเพราะบางทีการออกกำลังกายหนักๆบาดเจ็บเนี่ยทำให้ร่างกายของเราแอบทรุดโทรม
ฮะ อ๋อ
ถูกต้อง
ได้
ว่ามาเลย
ทำให้ฮอร์โมนต่างๆทำงานได้ดีขึ้นบางคนออกกำลังกายมาปั๊บไม่ทานฮอร์โมนมันก็ไม่เยอะ
มา
เออ
หากออกกำลังกายหนักควรรับประทานนะฮะเขาบอกว่าเว้นช่วงสัก30 นาทีถึง 45
30 นาที
อ๋อโอเค
นาที พูดง่ายๆครึ่งชั่วโมงถึง45 นาที
อุ้ย
แล้วถึงจะรับประทานเพราะช่วงนั้นเลือดหมุนเวียนด
พอดีเลย
ออีกมาเลยอ่ะ
เฮ้ยเพิ่ง 4-5 นาที
การรับประทาน
เพิ่งออกมาเลย
อืม
ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดเพราะการรับประทานอาหารช่วงนี้จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่
เพิ่งออกมาเลย มา
อืม
เนื่องจากฮอร์โมนอินซูลินนั้นจะเพิ่มสูงหลังจากมื้ออาหารทันทีเป็นตัวช่วยลำเลียงสารอาหารเข้าสู่กล้ามเนื้อได้โดยตรง
อืม
ทานอะไรกันดีไปดูเลยครับสิ่งที่เหมาะสมอย่างแรกครับเมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมงปั๊บคุณ
มา
อืม
ทานได้เลยสับปะรด
สับปะร
สับปะร
ด
ด
ใจเย็นๆนี่ได้ข่าวเพิ่งออกมาจากฟิตเนสก่อนมาถึงรายการ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่4-5 นาทีแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
หรือมะละกอ
อืม
มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีในผลไม้ทั้งสองชนิดนี้มีเอนไซม์เขาเรียกว่าโปรมิเลนและปาเปนเป็นตัวช่วยย่อยโปรตีนและยังป้องกันการอักเสบที่คุณไปออกกำลังกายยกน้ำหนักมา
อืม
ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วไม่รู้สึกเจ็บกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย
อืม ไม่เจ็บเลยไม่มีเลย
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยอ่ะไม่เจ็บเลย
ต่อไปครับสิ่งที่แนะนำปลาแซลมอนครับ
อืม อืม
ปลาแซลมอนมีกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เวลาคุณออกกำลังกายเลือดคุณไหลเวียนค่อนข้างเร็วหัวใจเต้นเร็ว
อืม
บำรุงสักนิดนึงเดี๋ยวหัวใจมันจะบึ้งปังบึ้งปังบึ้งปังมากเกินไป
ปลาแซลมอนเค็ม
โอเค
ปลาแซลมอนเค็ม
ไม่ได้บอกให้ใส่เกลือ
อืม
ต่อไปครับผมว่าเมนูต่อไปทุกท่านจะต้องรู้ดีอกไก่
โอ้โห
เป็นแหล่งโปรตีนที่สูงมากแคลอรี่ต่ำด้วยรวมทั้งยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมวิตามิน B5 ช่วยส่งผลในการป้องกัน
เฮ้ยอ้าวอ้าว
อ๋อ
การ
อ้าว
แสดงว่า
อ่อนเพลียของร่างกาย
แล้วโอเค
อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้แสดงว่าโอเค
ซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มีบางคนพูดว่าต้องกินอกไก่เยอะๆเวลาออกกำลังกายแล้วกล้ามจะขึ้น
อืม อืม อืม
ถูกต้องแล้วกินเข้าไป
อืม
ต่อไปนะครับถ้าคุณกินอกไก่แล้วยังไม่พอดื่มนมครับ
อืม
ดื่มนมนมเป็นเครื่องช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวหลังการออกกำลังกายเพราะนมอุดมไปด้วยโพแทสเซียมซึ่งจะช่วยเขาบอกว่าเรื่องของการเต้นของหัวใจให้เป็นจังหวะมากขึ้นการส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมองดีขึ้น
โอ้เดี๋ยวนะหัวใจตั้ง
บางทีเราออกกำลังกายมาเนี่ยหัวใจเราจะรัวเร็วเกินไปนี่ชีพจรเราจะเต้นเร็ว
อืม
ปกติมากเลยปกติมากเลย
ที่สำคัญที่สุดทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองสมบูรณ์แบบมากขึ้นออกซิเจนไปเลี้ยงสมองดีขึ้นความคิดก็จะแจ่มใส
สบาย
เท่านั้นยังไม่พอครับไข่ครับคุณ
นั่น
อ๋อกินไข่กินไข่
ไข่แน่นอนครับเต็มไปด้วยโปรตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อมีพลังงานน้อยแต่อยู่ท้องทานไข่ไข่ขาวโปรตีนก็สูง
อืม อื ม
ทำให้คุณมีกล้ามเนื้อซิกพงซิกแพคก็ว่ากันไปนะครับ
อืม อืมอืมอืม
สุดท้ายขาดไม่ได้ครับกล้วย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 ครับ
อืม อืม
กล้วยนอกจากอิ่มสบายท้องแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงและเต็มไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตฟอสฟอรัสธาตุเหล็กวิตามินเอแมกนีเซียม
ไม่ไหวแล้ว
กล้วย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 
คาร์โบไฮเดรตในกล้วยยังสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอกระบวนการในการย่อยนาน
อืม อืม
จึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งสุดท้าย
อืม
และท้ายสุดครับน้ำเปล่า
อืม อ่า
อ่า
หลังจากออกกำลังกายทุกอย่างหลังจากรับประทานอาหารคุณเสียเหงื่อไปนะครับทำให้ความสดชื่นของคุณลดลงผิวหนังคุณจะเริ่มแห้งเวลาคุณดื่มน้ำเปล่าปั๊บความสดชื่นคืนมาผิวหนังเต่งตึง ควรจะดื่ม 2-3 แก้วหลังการออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงนี่คือทริคหรือเทคนิคพิเศษในการทำให้คุณมีความสุขหลัง
อืม
แต่ว่าทำไมเรา
ออกกำลังกาย
มันจุกเงี้ย
รู้สึกเรา
อิ่มมากเลยอะ
มันกินเยอะ
แต่ที่พูดมาทั้งหมดนะครับให้เลือกทานเพียงแค่บางอย่างพออยู่ท้อง
ฮะ
ไม่ได้ให้ทานทั้งหมด ไม่ได้ให้ทานทั้งหมด7อย่างรวมน้ำเปล่าอย่างนี้
อ๋อไม่ได้เป็นแบบว่าหลังออกกำลังกาย30 นาทีคุณต้องกินให้ครบ6อย่าง
ไม่อย่างนี้ที่เรียกที่บ้านเขาเรียกบัฟเฟ่ ให้เลือกทานไม่ให้ทานทั้งหมด
รีบรีบรีบ
รีบปิด
ปิดช่วงนี้ก่อน
เพราะอะไรวะทั้งหมดนี่ผมชอบสุดคืออะไรวะ
อะไรฮะ
แซลมอนเค็ม ท่านผู้ชมครับ หลังออกกำลังกายการรับประทานอาหารครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีจำเป็นจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
แต่ระหว่างออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายเลยก็ได้น้ำเปล่าทานได้เสมอ
ครับ
แต่ค่อยๆจิบค่อยๆจิบไปเรื่อยๆมันจำเป็นกับร่างกายพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักก่อน
กล้วย
แล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของร่างกายเฮ้ยไม่ใช่
ทำไมคุณไม่
ของรายการสักครู่เดียวครับ
ของรายการ
ยำขนมจีนครับ มันอร่อยจริงๆมันเป็นความครบรสของผักอ่ะ
ครับ
ดูสดชื่น
คนเราปลูกสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นเราใช้ถั่วเขียวปลูกไปทำไมเราได้ถั่วงอกฮะ
ไม่กิน <laughs> มันงอกก่อนไงแล้วเดี๋ยวมันเป็นต้น ครัวคุณต๋อย